คุณผู้ชมครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ยังคงต้องติดตามกันอยู่นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นชาวรัสเซียหายตัวไปออกจากที่พักเนี่ยนะครับตอนนี้ผ่านมาแล้ว3วันเจ้าหน้าที่ยังตามไม่พบตัวเลยครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ภูเก็ตนะครับเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบริเวณหน้าชายหาดในทอนตำบลสาคูอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตหลังพบ รองเท้าแล้วก็ผ้าขนหนูของนักท่องเที่ยวหญิงชาวรัสเซียอายุ 53 ปีถูกวางทิ้งไว้ใต้ต้นไม้ริมชายหาดเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยก่อนเกิดเหตุนักท่องเที่ยวคนดังกล่าวเดินทางมาท่องเที่ยวแบบกรุ๊ปทัวร์นะครับเดินทางถึงภูเก็ต 16 ตุลาคมที่ผ่านมาตามกำหนดก็จะต้องกลับประเทศ 29 ตุลาคม ข้อมูลจากการสืบสวนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกับการให้ข้อมูลของเพื่อนคนที่สูญหายตลอดจนพยานหลักฐานเนี่ยก็สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันแต่ก็ยังไม่มีวี่แววนะครับล่าสุดเจ้าหน้าที่ระดมกำลังกว่า 120 นายค้นหาต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 มีการแบ่งการค้นหาออกเป็นทั้งเส้นทางทางบก ออกเป็น 3 ชุด ชุดที่ 1 กับชุดที่2เนี่ยทำการค้นหาพื้นที่แนวชายหาดตามโขดหินต่างๆบริเวณหาดในทอนนะครับส่วนชุดที่ 3 ทำการค้นหาบริเวณเนินเขาแคมป์คนงานก่อสร้างปางช้างแล้วก็แนวป่าบนเนินเขา ส่วนการค้นหาทางทะเลโดยใช้เรือยางค้นหาตามแนวชายฝั่งห่างจากทะเล 2-4 กิโลเมตรนี่ก็ดำเนินการเช่นเดียวกันและนอกจากทางทะเลแล้วทางอากาศก็ค้นหาเหมือนกันนะครับทัพเรือภาคที่ 3 นำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินค้นหาทางอากาศแต่จนถึงณเวลานี้ก็ยังไม่พบร่องรอยแต่อย่างใดนะครับ
จริงๆแล้วเพื่อนที่มาด้วยกันนี่ก็ให้ข้อมูลนะครับว่าเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม เวลาประมาณสัก 10 นาฬิกาครับผู้สูญหายนี่ออกจากโรงแรมนะครับแล้วก็ไปเล่นน้ำด้วยกันที่บริเวณหาดในทอนแต่ว่าผู้สูญหายเนี่ยลงเล่นน้ำตามลำพังผ่านไปประมาณสัก1ชั่วโมงครับเพื่อนที่มาด้วยกันก็อ้างว่าได้เดินทางกลับที่พักโรงแรมก่อนแต่ว่าผู้สูญหายยังคงเล่นน้ำอยู่ครับกระทั่งช่วงเที่ยงก็เลยโทรศัพท์ไปหาแต่ว่าเพื่อนนั้นก็ไม่รับสายแล้วนะครับก็เลยตัดสินใจไปดูที่ห้องพักปรากฏว่าไม่พบเพื่อนครับแต่ก็มีโทรศัพท์วางอยู่ในห้องพร้อมกับทรัพย์สินก็เลยมีการประสานทางโรงแรมแจ้งเจ้าหน้าที่ช่วยออกค้นหาแต่ว่าผ่านมา3วันแล้วนะครับก็ยังไม่พบตัวผู้สูญหายครับ
คือหาดในทอนเองเนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นหาดที่ไม่ยาวมากประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับแต่ว่าทางด้านทิศเหนือของหาดจะเป็นลักษณะของภูเขาและด้านล่างเนี่ยจะเป็นโขดหินค่อนข้างเยอะ
ครับ
คุณผู้ชมลองดูภาพนะฮะภาพเนี่ยก็จะแผนให้เห็นฝั่งขวาของหาดเนี่ยจะเป็นแนวโขดหินจุดนั้นจะเป็นจุดที่ส่วนใหญ่นักตกปลาเขาจะไปตกปลากัน
ครับ
นะครับแต่ในขณะเดียวกันถ่ายภาพตรงนั้นสวยมากก็เลยมีนักท่องเที่ยวไม่น้อยอยากจะไป ปีนแล้วก็ถ่ายภาพบริเวณโขดหินตรงนั้น
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขามีการติดป้ายเตือนไว้ได้คุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมฮะมันจะเป็นโขดหินไม่ใช่เป็นชายหาดละทางฝั่งทิศเหนือ
ครับ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาคอยเตือนอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยน้ำมันค่อนข้างแรงเวลาคลื่นซัดตามแนวโขดหินขึ้นมาปุ๊บเนี่ยบางทีมันดูดแล้วก็ลงทะเลไปเลย
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีหลายกรณีที่จมน้ำแล้วก็เสียชีวิตเหมือนกันนะครับ
คือตอนนี้ยังไม่มีเบาะแสเลยนะคะภาพสุดท้ายที่เห็นคือวงจรปิดของโรงแรมเท่านั้น
ครับ
แล้วก็มีเพียงคำให้การของเพื่อนนะคะ